มันนี่รถกูไม่รู้จะ
ผมตามหาคุณลิกอะครับรู้จักคุณลิกไหมครับ
ลิกเหรอครับ
ลิกฮกซุนอะ
ได้ครับได้แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ
โดนกูแน่กูขอของแน่
เฮ้ยใครเอามาแปะกู
<laughs> กูขอของแน่
เอาแปดมึงทำไม ใคร
ฟังเสียงดิ
เอาครับ
ผมโทรหามันไม่รับมันเพิ่งตอบทวิตผมเมื่อกี้
ไม่มันไปเล่น airdrop แฟมไง
ไปแล้วเหรอเพิ่งไปแสดงว่าเพิ่งไปเมื่อกี้
เพิ่งว้าวแต่เพิ่งมาออกจากเทนนิสไปเติมพันกันมา
ถ้างั้นมันไปแล้วครับถ้างั้นนะ
เดี๋ยวไป
มันเพิ่งไปเมื่อกี้เลยครับ
พี่ไอ้เสียงคุณ
รออะไรอะพี่
อันนี้ พี่อยู่ฮกซุนมาพี่
ใช่ครับใช่ครับ
พี่มีของเหลือให้ผมถึงท้องตรงที่นี่ไหมพี่
สวัสดีครับ เอาขาดอะไรครับขาดอะไร
อาวุธมีหมดแล้วครับขาดเงิน
ขาดเงินเหรอ
อาวุธมีแล้วพี่อาวุธมีแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตโทรตามลิสต์ก่อนออกประเทศไปแล้วแต่โทรตามได้
อ้าว มันต้องไปตีบวกเหรอครับใช่ไหม
ไม่ไม่ครับมันต้องไปตีไม้พูถ้าไม้เนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องไปตีไม้พูอะ
อ้าวเหรอมันเก่าเกินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แล้วมันแพงไหมครับ
ต้องเป็นไม้ผูครับนี่มันตีไม่ได้
ไม้พูตอนนี้ น่าจะประมาณ มันชุดละ300,000มั้งครับรอบหนึ่งอะชุดตีรอบละ 300,000
อ๋อครับงั้นไว้ก่อนก็ได้ครับเล่นมีดก่อนก็ได้ครับ
ไอ้ไหนไอ้ไหน
ว่าไงพี่ว่าไงพี่
R8มึงอ่ะ
เป็นไง
นี่ไง
ทำไม
เดี๋ยวกูดึง R8มึงให้เขาแล้วเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
จะไปทำอะไรพี่จะไปทำอะไร
ผมได้หมดอะแบบได้หมดเลยครับพี่แต่พี่มาผมก็คืนไงได้มาผม
ได้หมดจริงเหรอ
เดี๋ยวจะของ
ก็พี่มาผมก็คืน
คือตอนนี้
มีเดียว
ลิกกับของเยอะครับแต่ต้องรอ
ไม่มันไม่มีพี่มันไม่มีของมันเอาเขาบอกเอาไปหมดเลยใช่ใช่ใช่
แต่ต้อง รอปลดใบครับต้องรอปลดใบตอนนี้เขาเป็นตำรวจ
ไม่หมายถึงอ๋อเขาเป็นตำรวจเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ตังในตัวน่าจะเกือบ 200M
ต้องเอาปลดใบคืนไงครับ
คือเขาโดนใบแดงครับก็เหมือนขับแท็กซี่อยู่ครับตอนเนี้ย
คือ ใช่ใช่ที่นี่คือเขาไม่มีปลดใบให้ต้องมาเป็นตำรวจหรือเป็นหมออาสาครับเขาถึงจะปลดใบให้
เหมือนขับแท็กซี่
อ๋อลิกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ลิก
ใช่ใช่ครับ
ลิกเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันโดนใบแดงที่มิดไนท์ครับ
ใช่ครับ
มาทุกวันเลยเหรอครับช่วงนี้
มัน
เป็นตำรวจนะครับ
ก็บ่อยครับใช่มาเป็นตำรวจมาออนเอาเวลาครับถ้ามันผมไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะน่าจะ2
อ๋อ
เดือนมั้งครับเขาถึงจะปลดใบให้อะ
อ๋อ หัวอกเดียวกันนี่
<laughs>
เรา ลิกเราก็หัวอกเดียวกันนี่หว่าเราแค่โดนแบนคนละที่
<laughs> ใช่
ตามนั้นเลยครับ
เหมือนสับกันนะ
อันนี้ผมถามได้ไหมว่าจะมีโอกาสกลับไปที่นู่นตอนกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้กลับมารันนี่เลยเหรอแล้วกันน่ะ
เฮ้ย
ใช่ครับถาวร
เอ็มไปโดนแบนไหนมาวะแจ็ค
เฮ้ยพี่ทำไมตัวผมเป็นอย่างเงี้ย
โดน
โอ้ยบอสบอสบอสใจเย็นบอส
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
แป๊บนึงพี่ตมเข้ามา
ไม่มึง ตบก่อนตบก่อน
รั่วเลย
เอ็มไป
เรียบอสกูรีบ
ตัวเลย
โดนแบนไหนมาวะแจ็ค
จัดบอสกูรีบจัด
เกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรนะครับ อ๋อไม่มีไรไม่มีอะไรนิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อยเรื่องมีเรื่องนิดหน่อย
เอ็มไปโดนแบนอะไรมาวะ
ไม่เรามันได้มีโอกาสกลับไป
เดี๋ยวนะ
เป็น
เลยเหรอครับ
ไม่ ไม่ทราบครับแต่ว่าผมอยากให้แบบเขากลัวผมกลัวคนคิดไปแบบว่าเอ้ยผมมีอภิสิทธิ์อะไรนู่นนี่นั่นปลดแบนผมก็คิดว่าไม่กลับดีกว่า
ใช่ ผมว่าเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลานะ
จริงครับจริง
ต้องใช้เวลาหน่อย
เดี๋ยวเป็นข้อกังขาครับผมว่าเดี๋ยวเป็นใช่ใช่
มันคนอื่นเขาพูดมันพูดกันอยู่แล้วครับถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาไม่รู้อะไรเขาพูดกันอยู่แล้วใช่ครับใช่
เดี๋ยวเป็นขี้ปาก ใช่ใช่
ก็รันนี่ยาวเลยครับรันนี่เลย
อย่างนี้ก็อย่างนี้พบคุณที่นู่นก็เหงาเลย
อืมไม่หรอกครับไม่หรอกไม่หรอก
เหงา
อันนี้อยู่ที่นู่นได้ไหมครับอันนี้
อยู่ครับอยู่ตลอดครับแต่เนี้ยคือมาเป็นตำรวจเฉยๆมาเป็นตำรวจเป็นเพื่อนน้องครับ
อืม อ๋อที่นู่นเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ดีครับตอนนี้เจ็ดเทพน่าจะการันตีได้เจ็ดเทพแล้ว
เฮ้ย
ใช่
แต่เขาบอกว่าปีศาจหายไปแล้วมันดูเหงาเงาอะ
โอ้ไม่หรอก
พอปีศาจหายไปมันดูเหงาเงาอะเขาเห็นเขาพูดกันนะ
คิด คิดมากครับคิดมากคิดมาก
เฮ้ยแจ้งเป็นปีศาจเลยเหรอเชี่ยเกินไป
ไม่ใช่ครับพี่ ผมก็เป็นคนแบบพวกพี่นี่แหละครับพี่ เจ็ดเทพแล้วเหรอครับอันนี้ได้เจ็ดเทพกันแล้วเหรอ
เนี่ย เรียกคุณแจ็คคุณแจ็คคุณแจ็คเลยทะเบียนคันนี้เอาคันนี้ไหม รถลิกมาเนี่ยคันนี้รถลิก
เนี่ย เอาคันนี้ไปเอาเดี๋ยวบอสมาขอ
โอ้ย
ทะเบียนลิก
กุญแจบอสเลย
โอ้โ
สองครับ
คันเนี้ย
ห
ขอกุญแจบอสเลยบอสมา
กูเชื่อแล้วว่าอยู่นี่เป็นเศรษฐีของจริง
จริงครับจริงคือบอสผมน่าจะรวยสุดแล้วล่ะ
เฮ้ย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 น้องน้อง
บอสผมน่าจะรวยสุดแล้วล่ะ
โดนแบนนานนะครับ
รวยเกิน ก็ตั้งแต่แบบโดนปุ๊บก็ไปนู่นเลยครับ
อ๋อ
แต่ของที่นี่เหลือเยอะครับเหลือเยอะแต่อยู่ในตัวลิกหมดอ่ะค่อนข้างเยอะ
อ๋อคือเก็บไว้กับลิกเป็นตู้ใหญ่
ใช่ ใช่ใช่ครับโหแบบเต็มคาราเบลเลยครับ
<laughs> ขึ้นได้แก๊งหนึ่งเลยอะ
ตังตัง
ไม่แต่จริงๆอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ตังมาเกือบ 200M มาในตัว
ของไอริก็มันของส่วนตัวนะพี่ของไอริก็ของส่วนตัวแล้วของแก๊ง
โอ้โห
ใช่ของส่วนตัวครับ
อยู่กับหมวย
โอ้โห
ใช่ใช่ของที่อยู่กับไอริคือส่วนตัวหมดเลยตอนเนี้ย ของแก๊งอะอยู่กับหมวยอยู่กับอีกคนนึงแต่ของในตัวคือของลิหมดเลย
โอ้โห เชี่ย จะไปคุยกับใครว่าสุลต่านนะวะเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณแจ็คแจ็คคุณแจ็ครันฮกซุนที่นี่เลย
เออใช่พี่โก้ใช่ใช่ขึ้นแม่งสามที่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วพี่หายละแต่ว่ามันวินวอล์กอยู่
รอรีแบบนี้มาแล้ว
เย
ทำไมชื่อ้เสียงเองมันดังนะวะแจ็ค
เย้อะไรครับตอรอตอรอ
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
บอสปีศาจเขาจะคุยด้วย
สวัสดีครับ
เลยครับ
บอสปีศาจจะคุยด้วย
โอ้โห
อุ้ย โอ้ยเสียงคุ้นนะเนี่ย
<laughs>
ใช่เลย
เรา
แต่
โดนแบนต่างที่ไง เรา
แต่ผมยาวขึ้นนิดนึงผมยาวขึ้นนิดนึง
อ๋อ
ลิกโดนนี่ไงผมโดนนู่นไง
เออผัดกัน
แต่นู่นแล้วไปเป็นแท็กซี่ก็ได้อยู่นะแต่ต้องรอ
อืม
นานอาจจะ
อืมอย่าเลยครับ
มันเขาพูดกันแน่นอนนะเขาพูดกันแน่นอนมัน
ไม่ดีเหรอครับไม่ดีเหรอ
ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีครับผมว่าไม่ดี
แล้วถ้าเล่นโลใหม่นะครับ
ไม่ได้
เออ
ใหม่
ครับไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้เหรอไม่
ได้เหรอ
ไม่
เล่นตัว
ได้เลยเหรอ
ได้
ใหม่นี่หนักเลย <laughs> ผมว่า
อ๋อ
หนีปัญหาเลย ผมแบบไม่อยากให้มันแบบเขาเสื่อมเสียมากกว่านี้ไง
ไม่ก็ดีไงพี่แมงโก้บอกแต่มารันฮกซุนที่นี่เลย
โอ้โห
เอาไหม
รอรอ
หาแบบหาแก๊งมารันที่มิดไนท์ไหม เดี๋ยวพาเล่นมันๆถ้ามีแก๊ง
โอ้โหพวกคุณไม่ค่อยได้ว่างเลยครับ
แจ็คกี้ 9 MN ฮาร์
ตอนนี้
อ๋อ
ดแจ็คกี้ 9
อาเทียมัน
โดน
ฮาร์ดครับ
เทียคิงมันมีเท่าไหร่อ่ะมีกี่แก๊งอะพี่พี่ไนกี้
โดนกระทืบทุกวันนะอยู่นู่น
น่าจะประมาณสามแก๊งสี่แก๊งมั้งพี่ไม่แน่ใจนะ คิงไซส์
อืม
เซเจแล้วก็คาเทีย น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง
โหยแต่ของเราต้องน่าจะต้องตามเขาเลยอ่ะ
สาม
ตาม
โอ้โห
แต่ถ้าบอสปลดตำรวจก็
รวยขนาดนั้น
ไม่แต่ตามไงตามปืนนะตามปืนอ่ะเราไม่มีปืนกันเลยไง
หยุดไป 3-4 เดือน
ปืนเขาน่าจะมีกันหลายกระบอกอยู่อะคิงไซส์น่าจะมีประมาณห้ากระบอกมั้งปืนอะ
อันนี้ผม
อาเทียเพิ่งเข้ามาเองรวยแล้ว
ปืน ไอ้ไหนปืนกระบอกเท่าไหร่อ่ะไหน
ปืนเห็นแก๊งน้องผมมันตีไปหลักร้อยล้านเลยนะ
อุ้ย
เออมันตีกันบ้าเลยมันตีไม่ติดอ่ะ
บ้าไปแล้ว
โห
บ้ากันไปใหญ่เลย
จริง
ไปล้าน
ถ้าเป็นไม้
พี่ไนกี้ถือรถอะไรมั่งอะ
ถ้าเป็นไม้ลายนี่คือ
พี่มีแค่เนี่ย R8 หมวยถือประมูลแล้วก็
และประมูลผมอะ
มันกี่เดือนแล้วครับอันเนี้ย
ประมูลอยู่กับหมวย
แล้วไอ
ถ้าเป็นไม้เนี่ย
ไม้นี้มัน
อะไรเฟอร์อะ
ไม่มึงยังกำมาแจ๊กไอ้เหี้ยมึงยังโชว์จังเลย
นานแล้วครับ เปิดไม่แน่ใจว่าส่วนใหญ่อยู่กับหมวยหมดเลยหมวยเขาถือรถไว้คนเดียวเลย
งั้นก็เอารถไปไหนหมดอะลองถามหารถเราบ้างเลย
รถมีเยอะมีเฟอร์รารี่คันหนึ่งอะ
มีรถมีแต่ต้องรอต้องให้หมวยเข้ามา
ต้อง 300,000 เลยเหรอครับมันมีการันตีไหมครับอันนี้
การันตีไม้มีครับมี
อะไรอะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยไม่พูดเดี๋ยวนี้มีการันตีแล้วเหรอหนู
มีวะพี่มีดิ
นี่
แต่
หรือ
เอาไว้เหี้ย
ตอนที่
เอาอันนี้
มีไม้เบสด้วยวะ
เอาอันนี้ไหมครับ
นี่แก๊งคนรวย
เดี๋ยวผมดึงให้
อยากปลูกปีศาจต้องใช้
เฮ้ยดีพี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีศาจป้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เหรอโอเค
เป็นแท็กซี่กี่เดือนนะครับที่นี่
ที่นี่ไม่มีครับไม่มีแท็กซี่ที่เนี่ย
ไม่มีแต่เป็น
ตำรวจแต่เขาหมายถึง
ต้อง
ตำรวจครับ
ไม่หมายถึงว่า
เป็นตำรวจใช่
ตำรวจอะ
เป็นตำรวจกี่เดือนเวลาโดนแบนอะ
2 เดือนครับขั้นต่ำ
เก็บเวลาด้วยใช่ไหมครับเขาเก็บเวลาด้วยใช่ไหม
เก็บเวลาด้วยครับ
โอ้โห เชี่ย
ไม่แต่บอกเขาทุกวันก็เกือบเดือนแล้วไม่ใช่เหรอตอนเนี้ย
อะไรนะ
ทุกวันเราเห็นไล่เคสอยู่เนี่ย
บอกเขาทุกวันไม่ใช่เหรอเกือบเดือนแล้วปะ
ใช่ใช่เข้ามาไม่ค่อยเจอใครหรอก
ผมไม่ค่อยมันอยู่นู่นหรอกมันหาแต่เรื่อง
ไม่บอสไม่ต้องทำเหี้ยแล้วเข้ามาเป็นตำรวจเล่นๆนั่นแหละออนเวลาทิ้งไว้อะ
นู่นก็จะหาแต่เรื่อง
เขามีวันนี้เขามีอุ้ม
นี่ผมรู้ว่าเนี่ย ลิก็ยังไม่มีแต่ว่าพี่สองคนน่ะมีตังค์แน่นอนใช่ไหมครับพี่
เออ โอ้โห ตังค์ผมติดรถอยู่3 ล้านกว่าเนี่ย
ผมไม่มีครับผมอยู่ผมฟังอยู่
<laughs>
คือทุกวันนี้ไม่เหลือ
ตังในตัว
ไม่แล้วพี่มันก็รถโลอยู่ที่ใครอ่ะ
อะไรแล้วครับ
โลหยุดรถคันไหนอะ
มันจะ
ไม่ที่พี่อ่ะมานี่ดิ
เอาไง
บอสแจกรถบอสแจกรถบอสแจกรถ
ไปขอรถโลเขาดิไปเนียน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 ดิ
ไหนไหนไหน
ไปเนียนดิไปเนียน
ไอ้กูมีอยู่แจ๊กไอ้เหี้ยรถรัว
ไปเนียนดิไปเนียนดิคนเราไอ้เหี้ยมันก็ต้องขายของขายของขายตัวเว้ยไอ้เหี้ยคนเราชีวิตอ่ะ
ไม่ได้ไปมาตรง
มัน
รถโล
รถอยู่
กระโดดดิกระโดดดิ
ไม่มี
ไม่บอสจะเอาอะไรบอสจะเอาอะไร
และรถ
เอาให้ใคร
เฮ้ยมีโนแบกมีฟิลคัลเลอร์มีแต่รถ80 โลอ่ะ
เอารถโล
เอาแปะเขาไปขับก่อนเปล่าหรือจะเอารถสามใบธรรมดา
ผมเอารถอะไรก็ได้ครับที่พี่ไม่ใช้อะผมเอาไปขาย
ฮะ
ฮะเอาไปขาย
อ๋อ ใช่ครับเอารถที่พี่ไม่ใช้อ่ะเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เดี๋ยว
ไปขายครับ
อ๋อ
ผมหามาให้เดี๋ยวพี่คุยกับหมวยให้แล้วเดี๋ยวหามาให้
ไม่ใช่หมายถึงว่ารถโลรถอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเก่าๆเอาไปขายมือสองครับผมจะได้มีตังค์ยาไส้ไง
บอสเคลียร์เลยบอส
ให้ตังค์มันตั้งตัวหน่อย
รถ
ตังค์ตอนนี้จนเหมือนกัน มีอยู่10,000 เดียว
ผมให้ไป 20,000แล้วเนี่ยมัน สงสารว่ะ
คือถ้าบอสผมไม่ติดถ้าไม่ติดเป็นตำรวจนี่7 หลักโอนแล้วเนี่ยบอสผมอะ
โอ้โห
โอ้โห
เสร็จตังค์เลยอ่ะใช่ป่ะ
คือถ้าไม่ติดเป็นตำรวจนี่7 หลักโอนเข้าบัญชีแล้วเนี่ย
มึงก็โม้เกินไอ้ไหน
เขาห้ามเทรด
แต่ผมยังไม่เคยเล่นระบบที่นี่เลยนะ
เออ
หมายถึงว่าเขาเหมือนกันไหมครับ
มัน ก็คล้ายๆกันนะผมว่ามันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆแต่ที่นู่นจะหลากหลายหน่อยแต่ที่นี่จะแบบอะไรแบบยัง
ใช่ใช่
ไม่ถึงที่นู่น
อ๋อ อ๋อ
ที่นู่นจะหลากหลายกว่า
เขาน่ารอปีศาจมารันน่ะ
เว้ยแต่
อืม
ต้องให้ปีศาจมารัน
ถูก
เขาเริ่มปรับแล้วครับ
อ๋อแล้วแบบ
แบบว่าตำรวจ
เริ่มปรับแล้วใช่ใช่
8แล้วแล้วก็หมอ5แล้ว
อืม
เริ่มเล่นง่ายกว่าเดิม
ไม่แต่ทุกวันนี้หมอศูนย์นะเว้ยแทงได้เลยอะ
ใช่ก็ดีอ่ะ
หมอศูนย์นะ คนบ้า
แซวมันปีศาจมากมันเกิดมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ปีศาจครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออใช่ ที่นี่แจ็คดอสัน
กำลังรวบรวมพลังเวทอยู่ตอนนี้
กำลังรวบรวมพลังภายในอยู่
แจ็ค แจ็คกูไปก่อนนะ
เอ้ยบอสแต่
เออเจอกันเจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เออเออเออ
หึ
มีเป้าหมายนะครับเนี่ยอยู่ในมีเป้าหมายหรือยังคุณแจ๊ค
เอาปะล่ะ
ตอนนี้ยังครับยัง
เออเอาเอ็นเอมาคืนก็ได้นะถ้าอยู่ที่เคอร์เรนต์อะ
ใช่ใช่มันอยู่ที่เคอร์เรนคันหนึ่งอะ
ลองรอดูก่อนว่าเอ้ยไหนเนี่ยทางไหน
ตามเคอร์เรนเอาเอเนมาเอเนเรา
ตามไม่
เออ
เอเนเราเขาเยอะไหม
ได้ว่ะเคอร์เรนมันหลบคิงไซส์อยู่อะถ้าตามเคอร์เรนมันไม่มา
ต้องมีเบอร์ส่วนตัวเขาไหมอะ
มีเบอร์ส่วนตัวปะล่ะ
เขาตีกันเหรอครับ
มี
เคยเล่นอะไรเนี่ยเขาตีกันเหรอหรือว่า
ขออีฟเวลานอกก่อนได้ไหมเอารถมาคืนก่อน
เขาตีกันอยู่เหรอ
เอาเอ็นเอให้เขาถือเลยก็ได้
กูคุยกับใครเนี่ย
อืมเอเนก็ได้
มันประมาณ 30 ล้านอะ
ฮะ กูจะเป็นเศรษฐีเหรอครับเนี่ย
ก็ก่อนนะ
รถสามใบ
บอสผมมีสามใบน่าจะประมาณ20กว่าคันนะบอสผมอะ
มันยังไม่เลิกโม้อีกไหนมัน
เฮ้ยอย่าโมอย่าโมเยอะ
โม้
อย่าโมเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวเขาไม่ปลดกู
<laughs>
<laughs> เป็นอีก3 เดือน
เฮีย
ตามได้ปะไอ้ไหนมึงตามนะ
โอ้ยเหี้ยเคย
เอ้ยอันนี้ฮกซุนที่นุ่นญาติดีกับโฮอีไหมครับ
ผมมีเบอร์ผู้หญิงแต่มันไม่รับอะ
อะไรนะครับ
ผมได้ฝากข่าวไปบอกว่าไอ้ยรถผมเอาไปเลยนะ
เออ ดีญาติดีครับ
รถผมเอาไปเลยรถผมไอ้แอตตันเอาไปเลย
ญาติดีครับญาติดี อ้าวอ๋อจะให้ฮกคุณนะครับ
อืมมัน trade ไม่ได้มันอยู่ในตัวผมไงมันผมกี้เป็นฟอเรนไง
ใช่ไหม อ๋อเอาแล้วนี้แก้ไขอะไรได้ไหมอ่ะไม่ได้เลย
ใช่ใช่ ไม่ได้ครับก็คือให้เขาไปเลย
ให้โคอีกไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับบอกเขาไปเลยครับว่าให้ไปเลย
ได้นะครับเดี๋ยวผมไปบอกให้
ได้ครับ
ลิกรู้จักกับบูอยู่นี่ใช่ไหม
โอเคครับ
ใช่ใช่
เอาไปเลยครับผมให้บอกเขาว่าผมให้
รถอะไรนะแอตตันเหรอ
ใช่ ใช่แอตตันประกอบอะครับใช่ใช่
แอตตันใหม่ล่าสุดเนี่ยนะ อันนี้ราคาดีแล้วด้วย แต่ยังว่ามันเป็นฟอร์เรนมันทำอะไรต่อไม่ได้
ใช่ใช่เขาขายไม่ได้เนาะ
แต่ไม่รู้ว่าเขามีอะไรจากคนที่แบบโดนแบนออกไปแล้วหรือเปล่าว่าอาจจะ
เอาเหรอครับ
แก้กุญแจได้หรือเปล่าผมไม่แน่นะต้องแอบไปถามแอดมิน
คือเคอร์เรนมันไม่ตอบกูวะ
อ้าวมองโบ
มึงก็ทวิตเลยมึงก็ทวิตเลย
โอ้ทวิตแล้วพี่มันมองโบผม
มันมองโบพี่อ่ะ
อะไร
เออมันมองโบอ่ะ
เฮ้ย ไปบ้านแม่งดิ
มันมีบ้านเหรอ
มีแต่เขาไม่มี
เออแล้วฮกซุนที่นู่น
อยู่ไหนอ่ะ
บ้านนะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้แย่ไหมอาการหนักไหม
ดีครับดีครับเรื่อย
แก๊ง
ก็
<laughs> แก๊ง
โอเคครับ
ๆเดือนหนึ่งโดนกระทืบประมาณ4-5
เฮ้ยรถจะลบ
รอบ
โอเคดูกัดฟันนะครับลิก
ล่าสุดโดนแต่จักรพรรดิทั้งนั้นเลย
อ๋อโอ้โหฮะ
ผมโดนหมดแล้วโดนเอเซฟโดนเวท
เอฟ50ใบอินเวด50ใบ
โอ้โห
แล้ว LGR จ่ายจบไป
แล้วก็ LGR อีก
อยู่ไม่ไหวเมื่อวานก่อนเพิ่งโดนนั้นมันแหก
เขาจะเล่นอีก50ใบ
โอ้โห
LGR
เมื่อไหร่จะฟูอ่ะเอาสักทีดิเอาสักทีเอามาสักที
ทรมานทรกรรม สนุกครับ
เอามันทีเอามันสักที
สนุกครับสนุกเลย ไม่ไหวแล้วอาจจะนานอ่ะฟาร์มอีกซีซั่นหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
ตุ่มตามได้ไหมเนี่ยนายเคยเล่นน้ำไปไหนวะนี่ปะนี่เคยเล่นปะเนี่ย
ไหนเออนี่ไง
น้ำตาลน้ำตาลนะใช่ปะเนี่ย
ไอ้บอสแก๊งนี้มันไล่กระทืบผมวันนั้นน่ะ
ใช่ครับมันก็ไล่กระทืบผมเหมือนกันครับพี่
มันสีแดงเคยเล่นมันแอบอยู่ตอนเนี้ยเคยเล่นมัน
เคยเล่นสีอะไรอ่ะ
อ๋อเขาสีแดงเหรอ
สีแดง คือมันโดนกิงไซล่าอยู่มั้งตอนนี้มันแอบอยู่อะ
ทำไมเขามีรี่กันอยู่เหรอ
ใช่ใช่เหมือนมันมีปัญหากันมั้งมีประเด็นกัน
แล้วไม่รู้เหมือนเห็นเขาทวิตมา2-3 วันแล้ว
ใช่ใช่เราเคยเล่นหายหมดเลยหายทั้งประเทศเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
กูจะหกซุนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ยังอยู่มั้ง ยังเห็นอยู่แต่แบบเขาแค่ไม่ได้ใส่ชุดว่ะเขาหลบ
ตอนที่นี่เขารีเท่าไหร่นะ2 ทุ่มครับ
ไม่แน่ใจสองทุ่มกับตีสองปะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่สองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มไม่แน่ใจพี่ไม่รู้เหมือนกันลืมแล้ว
อืม
รี
อยู่ที่นี่จริงปะเนี่ย
รี
<laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเพิ่งเข้ามาเนี่ย
รีทุ่ม50กับตี 1:50
อ๋อ
อืม
แล้วก็ตี 5:50
รถอยู่ที่ใครมันแต่หลักๆอยู่ที่หมวยไปเลย
คืออยู่กับหมวยหมดเลยอยู่กับหมวยหมดเลยใช่ใช่เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่กับหมวยหมดเลย ผมฝากที่หมวยไว้ อ่า
มาแล้วนะ
ฮัลโหลครับ
มึงแอบไปเอากุญแจไป
ฮัลโหลยูได้ยินปะ
ซื้อบัตรเจ็บเลยไหน
ระบบเยอะเหรอ
และแบบพูดเรื่องประชาชนเหรอ
เออเฟอร์ก็ได้นะ
เฟอร์
ฮะ
เปิด
ก็ได้เฟอร์
เอาเปิดมาก็ได้
ก็ได้แป๊บนึงนะยู
กูจะขับเฟอร์เลยเหรอ
เฟอร์ก็ดี
แป๊บนึงขอเปิดเพลงโอเปร่าก่อนกูจะเป็นคนรวย กูจะเป็นคนรวยฉันจะเป็นคนรวยแล้ว ขอโทษทีนะ เธอเวลาคุยกับฉันนะช่วยเรียกฉันว่าท่านด้วยนะจ๊ะ
อ้ายบ่แคร์
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ได้แล้วได้แล้วกำลังมาครับ
น่าจะได้ไม่แน่ไม่เฟอร์ก็ NA อะรอแป๊บนึง
เฟอร์ก็ได้เนก็ได้มันสามใบหมด
มา ใช่ใช่ใช่แต่เฟอร์เสียงโคตรดีเลยทุกวันเนี้ย
เอองั้นเฟอร์ดีกว่ามั้งเฟอร์รารี่
เรียกฉันว่าท่านแจ็คดีกว่า
ขับเฟอร์สาวให้มองได้ไงอะ
ท่านแจ็ค
จริง
โอ้แต่ถ้าเป็นปีศาจไม่ต้องห่วงหรอก
ท่านแจ็ค โอ้โห ปีศาจอีกแล้ว
<laughs>
ขอเอารถไปกินคนนะครับ
ได้ครับได้
รถไปเอารถไปหลุดแล้วแล้วโดนอุ้มต่อ
โอ้ยเฮียด้ามาบอส ว่าไง
ทำเลยครับที่นี่อีกสาขาหนึ่งไป
อยู่หลาดกลางมาบอสก็อยู่
โอ้ย เหนื่อยอะเดี๋ยวครับ
ตามไปหมดเลยตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้วครับมันจะตี
แวบไปแวบมา
หลาดกลางหลาดกลาง
ตีแม่งทั้งปีอ่ะ
โดนทั้งวัน
ผมไปอยู่ที่ไอ้นี่ด้วยเมืองดาวด้วย
อ๋อแต่ชุด
ใช่ก็เลย
หลักอยู่แฟมเหรอ
ชุดใช่ครับชุดหลักอยู่แฟม
เทสลามันโคตรก่ำเลยบอสประมาณพี่ไปเช่ามาทำไมมันต้องอั้นด้วยวะ21เอง
ที่ไหน
สัตว์เอ้ย
ไอ้ที่ทาวอะตาทาวอะ มันแบบ
มันอั้นอยู่แล้วพี่
แต่ต้นมันแรงน้องโกงน้ำมันก็ไม่ต้องเติม
ใช่ต้นไม้โคตรแรงอะ จริงจริง
เลี้ยวเป็นเลี้ยวอ่ะ
คือฟาร์มไม่ได้นอนมา2 วันแล้วเนี่ย
แต่อันนี้ลด50%นั่นน่ะ I have CPU
โอ้มันกี่ปีแล้วบอสอันเนี้ย
เอาไหมนานแล้วเหรอ
แต่มันมาจริงวะเนี่ยมันกลัวโดนกระทืบเหรอ
มา
เขามองพี่โบแล้ว
โอ้ยไม่กล้าหรอแก๊งเนี้ยปั้นมากับมือไอ้ด้าซื้อบัตรเทรดมาดิด้า
พี่คุยไว้ไหน
ซื้อบัตรเทรดมาดิ
ซื้อบัตรเดทดิ
บอสสั่งเนี่ย
มึงซื้อประเด็นมาดิ เฮ้ทำตรงบอสมาก่อน
โอ้ยไอ้ด้ามันให้ตังค์ผม100,000อะทุกวันเนี้ยพี่ เออไม่รู้นะตามจากไหน
กูเหลือ
stream เวลาเท่าเดิมครับ stream เวลาเท่าเดิม
ถ่ายดิบอส
ไม่ทำครับ
ลิกถ่ายกูไป160,000
กูค้นตัวดิ มีอะไรบ้าง เยส
เดี๋ยวพอเราได้รถเสร็จวันเราก็จะไปแจนแหลน แล้วก็จะไปแจนแหลน
ใบมันซื้อใบโอรสมาละ
ล้อมหนึ่งบอสล้อมหนึ่งโอเคคุณ
บอกอะไรยศบอกกลัวอะไรเนี่ยมาเลยไม่ต้องกลัวโดนตียศใหญ่ก็อยู่นี่เดี๋ยวเคลียร์ให้
ผบลิกอยู่ใช่ไหมกลัวเฮียผบลิก
กูจับไปให้หมดเลย
พี่เด็กกี้ผมเอาไปลงรถเกือบ500,000แล้วอ่ะ
วางกูตั้งด่านลอยตรงนี้ไอ้เหี้ยกลางสไปแถบป่าเลย
ด่านลอย
ตำรวจ
อิสราเอลอาจจะแวะไปบ้างครับ <coughs> พี่จะทำแก๊งไหมเดี๋ยวดูก่อน อาจจะไปเป็นแบบ
เอา10,000
เบ๊
10,000ไหมกูมี10,000เนี่ย
เฮ้ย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 
ไปข้างหลังไป
นี่ครับนี่ครับมา
เทได้เขา
เอาไป เฮ้ย
เลยอ่ะงำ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 
อันนี้มันรถประมูลเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันเป็นรถซิ่ง3ใบครับรถสักมันคล้ายๆรถประกอบอ่ะคล้ายๆรถประกอบเพราะว่ามันต้องใช้3ใบในการแลก
ออกยากอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ ผมว่าที่นี่ออกง่ายนะมัน
อารมณ์ง่ายกว่ารถประกอบนะ
ใช่เหมือนรถประกอบแต่มันไม่ต้องไป ไอ้สุ่มหลายชิ้นเนี่ยครับมันเป็นบัตร
ไม่ต้องจูนเลยอันนี้ไม่ต้องจูน
เอ้ยมันเทรดยังไงวะเทรดไม่เป็นวะพี่ไนกี้เอาบัตรไปเลย
บัตร
พี่ไอดีอะไร
พี่ไอดี398 398
เร็วๆรถ
อยู่เลขอะไรดีอะไร
เซิร์ฟจะเลียเดี๋ยวโลแบ็กเร็ว
ไม่โลไม่โล
ครับผม
แจ็คไอดีแล้วครับแจ็ค
เลข346ครับพี่ ผมใช้รีจอยนะครับถ้าคุณจะถาม
เขาบอกอย่าเพิ่งไปไหน
อ๋อโอเคครับนึกว่าจะถามว่าใช้ยาสระผมอะไร
ได้กุญแจยัง
ดูยังไงครับ
ลอง
จำไม่ได้
ดูครับลองรถดู
ลองล็อกรถดูกดตัว U ป่ะ
เหมือนคนหัดเล่นเลย
น่าใช่ครับน่าใช่
กดตัว U
ไม่มันก็ลองเอาไปเก็บในวงตรงนู้นเลย
ไม่งั้นเก็บในวง
ล
ลองเก็บในวงก่อนครับ
ได้
เสียงโคตรได้อะ เขาเก็บไม่ได้
มันต้องใช้ตังค์ด้วยครับ
อ๋อไม่ต้องใช้ตังค์
ไอ้เหี้ยทำไมกูเหมือนคนเอ๋อเลยวะไอ้เหี้ย คุยเอ้ย
60,000นะครับไปเลยแจ็คเรื่องอะไรครับแจ็คเรื่องอะไรเดี๋ยวให้น้องคนตังค์ให้
346ครับพี่
346
ครับ
เวอร์
โอ้ เท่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 
ไปไหนแล้ว
ได้
มันฟอเรน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่แต่หน้ากากผมมีครบเลยว่ะพร้อมปล้นนะ
พี่ก็พี่
มึงเป็นตำรวจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไม่บอสมันออกปล้นได้ไม่ใช่หรอก็ไม่ต้องใส่ชุดไงแล้วแบบว่าออกเวร
เนี่ยโดนอีก
ตำรวจอะไรปล้นมึงบ้า
ยี่ก็ออกเวร
ก็โดนอีกไม่ต้องเป็น
โดนอีก3 เดือน
อะไรนะครับอะไรนะครับคุณผู้หญิง
ไปก่อนพี่
อะไรนะครับ
อะ
อะไรนะครับ
ขอบครับ
อะไรนะครับ
จูบแล้วจูบแล้วจูบแล้ว
FC ตัวน้อยครับ
โอ้มาเป็น FC ตัวใหญ่เลยครับมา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 เลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะเข้ามา
ได้ครับ
เข้ามาไล่เคสเดี๋ยวเข้ามาหา
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
จุ๊บเมื่อก่อนจุ๊บเมื่อก่อนเร็วจุ๊บเมื่อ
เฮ้ยจุ๊บมงจุ๊บมงอะไร
เยอะ
ไปดอกไปดอก
จุ๊บผมก็ได้ครับจุ๊บผมก็ได้ครับอ๋อไม่ใช่ครับ Midnight ครับ Midnight ขอไปจันแหลนกันนะ เดี๋ยวฉันมาแล้วจ้าจะมีรถใหม่แล้วล่ะ เอ้า นี่อะไรวะ เอ้าเราเก็บไปในวงไม่ใช่เหรอ
เปียกนองปีครับ
มึงไม่คืนใช่ไหมไอ้นรก
แจ็คครับเจอกันครับแจ็คเจอกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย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 อย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อย
เขาสายไปไหน
มา
แต่ไม่ได้เล่น
กูจะไปไหนกูจะไปหาสาวกูจะไปไหน เออเดี๋ยวกูมา
เออเนี่ยมาละ
มึงตอบ
458 สไปเดอร์
ปีนึงแล้วน้องชาย
โอ้ยขับเฟอร์เลยไง
นิดนึงนิดนึงครับน้องโทษทีน้องนิดนึงนิดนึงน้องน้องน้อง R8 ถอยหน่อยเดี๋ยวพี่ขอเฟอร์ขับหน่อยน้องเดี๋ยวพี่ไปจอดหยามอ่ะเดี๋ยวพี่ไปจอดสยามแล้วเดี๋ยวพี่จอดซุปเปอร์คาร์น้อง อะไรวะ เดี๋ยวพี่ไปจอดสยามแล้วพี่ไปจอดซุปเปอร์คาร์ครับน้องชาย เทลีดีกว่า อ้าม นิดนึงนะครับสาวๆอย่าเพิ่งกรีดพี่นะครับอย่าเพิ่งกรีดพี่นะจ๊ะ โทษทีนะครับขอโทษทีที่พี่ขับ458นะครับผม ชีวิต